เบรนบาลานซิ่ง สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำแบบฝึกหัดในหนังสือเล่มที่สาม หน้าที่สิบสี่ หน้านี้นะครับยังอยู่ในการลบ ฐานห้านะครับ ก่อนเริ่มนะครับทบทวนจับคู่ฐานห้านิดหนึ่งนะครับ หนึ่งคู่ สี่ สองคู่ สาม สามคู่ สอง สี่คู่ หนึ่ง สี่คู่ หนึ่ง สามคู่ สอง สองคู่ สาม หนึ่งคู่ สี่ นะครับ มาเริ่มกันเลย จับดินสอ จับลูก คิด นั่งตัว ตรง เซตศูนย์ หนึ่ง สอง สาม โจทย์ข้อที่หนึ่งครับ บวกห้า ลบสอง บวกหก เริ่มเลยนะครับ บวกห้า ลบสอง ลบได้ไหมครับ ไม่ได้ สองคู่กับ สาม นะครับ วิธีการเนี่ยมีตรงนี้นะครับ บวกสามลบห้า อ่า บวกห้าแล้วใช่ไหมครับ จะลบสองลบได้ไหม ไม่ได้ สองคู่กับ สาม นะครับ ทำยังไงครับ บวกสามลบห้า บวกอีกหก เซต เก้า ครั้งที่สองครับ บวกห้า จะลบ สอง ลบได้ไหมครับ ไม่ได้ สองคู่กับ สาม บวกสาม ลบห้า บวกอีกหก เซต เก้า ครั้งที่สามครับ บวกห้า ลบสอง ลบได้ไหมครับ ไม่ได้ สองคู่กับ สาม ทำยังไงครับ บวกสาม ลบห้า บวกอีกหก เซต เก้า ข้อที่สองครับ บวกห้า ลบสอง บวกหนึ่ง บวกห้า ลบสองได้ไหมครับ ไม่ได้ สองคู่กับ สาม บวกสาม ลบห้า บวกอีกหนึ่ง เซตสี่ ข้อที่สองครับ บวกห้า ลบสอง ขออภัยเอาใหม่ เอาใหม่นะครับ บวกห้า ลบสอง ลบได้ไหมครับ ไม่ได้ สองคู่กับ สาม ให้บวกสาม ลบห้า บวกอีกหนึ่ง เซตสี่ บวกห้า ลบสองได้ไหมครับไม่ได้สองคู่กับสามบวกสามลบห้า บวกอีกหนึ่งเซตสี่ ข้อที่สามครับบวกเจ็ดลบสองลบสอง บวกเจ็ด ลบสองได้ไหมครับ ได้ลบเลย ลบอีกสองได้ไหมครับไม่ได้สองคู่กับสาม ทำยังไงครับบวกสามลบห้า เซต สาม ครั้งที่สองครับบวกเจ็ด ลบสอง ลบอีกสองได้ไหมไม่ได้สองคู่กับ สามบวกสาม ลบห้าเซต สาม ครั้งที่สามครับบวกเจ็ด ลบสอง ลบอีกสองได้ไหมครับไม่ได้สองคู่กับ สามบวกสามลบห้า เซต สาม ข้อที่สี่ครับบวกหก ลบสอง บวกห้าบวกห้า บวกหก ลบสองได้ไหมครับ ไม่ได้สองคู่กับ สาม บวก สามลบห้า บวกอีกห้า เซต เก้า ครั้งที่สองครับบวกหก ลบสองได้ไหมครับไม่ได้สองคู่กับสามบวกสามลบห้า บวกอีกห้าเซตเก้า ครั้งที่สี่ครั้งที่สามครับ บวกหก ลบสองได้ไหมครับไม่ได้สองคู่กับ สามบวกสามลบห้า บวกอีกห้า เซต เก้า ข้อที่ห้าครับ บวกห้าลบสองลบสอง บวกห้า ลบสองได้ไหมครับไม่ได้สองคู่กับสามบวกสาม ลบห้า ลบอีกสองเซตหนึ่ง อีกครั้งนะครับบวกห้า ลบสองได้ไหม ไม่ได้นะครับสองคู่กับสามบวกสามลบห้า ลบอีกสองเซตหนึ่ง บวกห้า ลบสองได้ไหมครับไม่ได้สองคู่กับสามบวกสามลบห้า ลบอีกสองเซตหนึ่ง ข้อที่หกครับ บวกแปดลบสามลบสอง บวกแปด ลบสามได้ไหมครับ ได้ลบเลย ลบอีกสองได้ไหมครับ ไม่ได้สองคู่กับสามบวกสามลบห้าเซต สาม ครั้งที่สองครับบวกแปด ลบสามได้ไหมครับลบได้ ลบอีกสองได้ไหมครับไม่ได้สองคู่กับสามบวกสามลบห้า เซตสาม ครั้งที่สามครับบวกแปด ลบสาม ลบอีกสองได้ไหมไม่ได้สองคู่กับสามบวกสามลบห้าเซตสาม ข้อที่เจ็ดครับบวกเจ็ด ลบสอง ลบสอง บวกเจ็ด ลบสองได้ไหมครับ ลบได้ ลบอีกสองได้ไหม ไม่ได้สองคู่กับสามบวกสามลบห้า เซต สาม ครั้งที่สองครับบวกเจ็ด ลบสองลบอีกสองได้ไหมไม่ได้สองคู่กับ สามบวกสามลบห้าเซต สาม ครั้งที่สามครับบวกเจ็ด ลบสองลบอีกสองไม่ได้สองคู่กับสามบวกสามลบห้าเซต สาม ข้อที่แปดบวกเก้า ลบสี่ ลบหนึ่ง บวกเก้า ลบสี่ได้ไหมครับ ลบได้ ลบอีกหนึ่งได้ไหมไม่ได้หนึ่งคู่กับ สี่บวกสี่ลบห้า เซต สี่ อีกครั้งนะครับบวกเก้า ลบสี่ได้ไหม ได้ลบเลยครับลบอีกหนึ่งได้ไหมครับ ไม่ได้หนึ่งคู่กับ สี่ บวกสี่ลบห้า เซต สี่ ครั้งที่สาม บวกเก้า ลบสี่ ลบอีกหนึ่งไม่ได้หนึ่งคู่กับสี่บวกสี่ลบห้าเซต สี่ ข้อที่เก้าครับบวกสี่ บวกหนึ่ง ลบสอง เริ่มเลยนะครับบวกสี่ จะบวกอีกหนึ่งได้ไหมครับไม่ได้หนึ่งคู่กับ สี่ อันนี้ข้อนี้เป็นการบวก ฐานห้านะครับ มีอยู่สี่จะบวกอีกหนึ่งได้ไหมไม่ได้หนึ่งคู่กับสี่ให้บวกห้าลบสี่ มีอยู่ห้า ลบสอง ได้ไหมครับ ไม่ได้สองคู่กับ สามบวกสามลบ ห้า เซต สาม อีกครั้งนะครับข้อนี้จะเป็นการ มีทั้งบวกลบฐานห้านะครับ บวกสี่ จะบวกอีกหนึ่งได้ไหมครับ ไม่ได้หนึ่งคู่กับ สี่บวกห้า ลบสี่ จะลบอีกสองได้ไหมครับ ไม่ได้สองคู่กับ สามบวกสามลบห้าเซต สาม ครั้งที่สามครับบวกสี่ จะบวกอีกหนึ่งได้ไหมไม่ได้หนึ่งคู่กับ สี่บวกห้าลบสี่ จะลบอีกสองได้ไหมครับ ไม่ได้สองคู่กับสามบวกสามลบห้า เซต สาม ข้อที่สิบบวกห้า ลบสองบวกหก บวกห้า ลบสองได้ไหมครับไม่ได้สองคู่กับ สาม บวกสามลบห้า บวกอีกหกเซต เก้า ครั้งที่สองครับบวกห้า ลบสองได้ไหมไม่ได้สองคู่กับสามบวกสามลบห้า บวกอีกหกเซตเก้า ครั้งที่สามครับบวกห้า ลบสอง ได้ไหมครับไม่ได้สองคู่กับสามบวกสามลบห้า บวกหกได้ไหมครับได้บวกเลยเซต เก้า สำหรับแบบฝึกหัดหน้าที่สิบสี่นะครับขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ